กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบห้าธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบห้าธันวาคมครับเลขห้าตัวออกหก สอง เจ็ด ศูนย์ หก หก สอง เจ็ด ศูนย์ หกเลขสามตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หกเลขสองตัวบนออกศูนย์ หก ศูนย์ หกเลขสองตัวล่างออกเจ็ด หก เจ็ด หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบห้าธันวาคมครับเลขห้าตัวออกหก สอง เจ็ด ศูนย์ หก หก สอง เจ็ด ศูนย์ หกเลขสามตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หกเลขสองตัวบนออกศูนย์ หก ศูนย์ หกเลขสองตัวล่างออกเจ็ด หก เจ็ด หก ฟังอีกครั้งนะครับ